คันนี้ก็เป็น Honda Click 110i นะครับคันนี้ก็มาด้วยอาการสตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม นี่นะครับ สตาร์ทแล้วก็มีเสียงฟรีนะครับผม เดี๋ยวฟังจากด้านในนะครับฟังเสียงมัน ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผม น่าจะเกี่ยวกับพวกเฟืองสตาร์ทนะครับผมอาการแบบนี้ เดี๋ยวดูเฟืองสตาร์ทนะครับ เฟืองสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผม เอาเฟืองสตาร์ทออกมาก่อนนะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับ นี่นะครับ สาเหตุนะครับนี่ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับตัวที่มันหักออกมานะครับผม มันไปดันกับไอ้เจ้าแกนตัวนี้นะครับ แล้วก็เฟืองตัวนี้ขยับไม่ได้ครับเวลาไดสตาร์ททำงานนะครับผม ถ้าเราเอาตัวนี้ออกครับผมนี่ไอ้ตัวนี้มันก็จะวิ่งเข้ามา ประกบกับไอ้เจ้า จานสตาร์ทนะครับผม ครับให้เราตัดออกเลยนะครับตัวนี้ ตัวปัญหามันนะครับ นี่ ใช้ไปนานๆไปพวกสปริงอะไรมันก็หักไปนะครับ ครับให้เราใส่สปริงนะครับผม สปริงแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่มันก็จะมีเสียงดัง ดังกิ้งกิ้งกิ้งนะครับผมเวลาเฟืองสตาร์ทแล้วมันจะไม่ตีกลับนะครับ มันจะค้างแล้วก็มาติดกับพวกจานสตาร์ทนะครับ ทำให้เกิดเสียงดังนะครับเดี๋ยว ใส่สปริงช่วยนะครับก็ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้ครับผม เจ้าเฟืองสตาร์ทตัวนี้ถ้าซื้อใหม่ก็100 กว่าบาทครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาใส่ลองสตาร์ทกัน บูชตัวนี้ก็เริ่มหลวมแล้วนะครับแต่ก็พอใช้ได้อยู่ครับ หลวมจนหลุดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตามงบประมาณลูกค้านะครับผมซ่อมเอานะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบ อันนี้ก็จะบังพักเท้า มองไม่ชัดเจนเท่าไหร่ โอเคใส่ประกบเรียบร้อยเดี๋ยว ผมประกบฝาครอบ แล้วก็ลอง test เครื่อง ขันน็อตไว้ตัวเดียวก็พอนะครับ เผื่อมันได้ถอดอีกนะครับ ไม่แน่เหมือนกัน ลองสตาร์ทนะครับผม ถ้าสตาร์ทไม่ติดก็เกี่ยวกับแบตนะครับผมแบตอ่อนนะครับ แบตอ่อนเดี๋ยว ผมชาร์จแบตก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาลองสตาร์ทใหม่ วัดแบตดูแล้วนะครับใส่แบต2ลูกมานะครับคันนี้ นี่ ไฟ 13.3 นะครับผมโอ้ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับไดสตาร์ทนะครับคันนี้เดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าด้วยนะครับผม สตาร์ท เกาะแล้วครับแต่ว่าไม่ทำงานนะครับเครื่องยนต์ ครับไม่ฟรีแล้วนะครับ แต่ว่าไดสตาร์ทไม่มีกำลังเดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนไดสตาร์ทนะครับผมคันนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ